วันนี้จะชวนมาทำเครื่องดื่ม Dalgona สไตล์เกาหลีกันค่ะ ผง Dalgona ที่ใช้วันนี้นะคะเป็นของ BK ค่ะ สะดวกมากๆเลยนะ เพียงแค่เติมนม ใส่นมสดลงไปค่ะ ตามด้วยผง Dalgona มัทฉะค่ะ คนให้เขาเข้ากันจนเป็นเนื้อครีมเลยค่ะ ต่อไปรสกาแฟค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ ตัก Dalgona มัทฉะของเราลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะหนึ่งเมนู เมนูต่อไปค่ะ ตัวนี้เบลจะใช้นมช็อกโกแลตนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ ตามด้วย Dalgona มัทฉะค่ะ ขอตกแต่งโดนัทช็อกโกแลตอีกหน่อยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูต่อไปจะใช้เยลลี่สตรอเบอรี่ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ ตัก Dalgona มัทฉะลงไปได้เลยค่ะ ขอวางครัวซองสีแดงอีกนิดนึงค่ะ สีแดงเข้ากันมากๆเลย เมนูต่อไปทำ Dalgona coffee ค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไป ตามด้วยนมสดนะคะ ตัก Dalgona coffee ของเราลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูต่อไปใส่นมสตรอเบอรี่ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ ตามด้วย Dalgona coffee ค่ะ ขอตกแต่งด้วยโดนัทสีชมพูค่ะ เมนูต่อไปเราจะใช้นมข้าวโพดนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ ตามด้วย Dalgona coffee นะคะ ตกแต่งด้วยข้าวโพดด้านบนค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หก เมนู Dalgona ของเรา ทำง่ายมากๆเลยนะ